โอเคครับเมื่อกี้นี้ลืมเปิดไมค์พูดนานแล้วพูด โอเคครับสวัสดีครับทุกคน นี่เราก็อยู่ช่องเอ่อลืมชื่อช่องไปแล้วไม่ได้เข้านั่นเกมไม่เป็นไรผมก็เพิ่งสุ่ม ลูกซองมาเนาะเป็นลูกซองกระจอกกระจอกเวลหนึ่ง อัตรายิงหนึ่งจอกก่อนหนึ่งแล้วความเร็วเคลื่อนที่สอง ก็เป็นลูกซองกระจอกกระจอกนะถ้าเทียบกับ ยู เอ็ม พี ไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะ เอ็ม พี สี่สิบ เออผมไม่เล่นนานมากครับตัวใหม่นี่โกงมากเลยคอมโบตัวใหม่ก็แน่นอนครับทุกคนใช้กับมิเกล
No prison can hold.
มิเกลตัวโกงมาก แล้วก็ฮายาโตะเอามาจับก่อนเฉยเพราะว่ามันชอบยิงไม่ตายพอยิงไม่ตายปุ๊บก็จะโดนเขาสวนเนี่ย อืม แล้วก็มีก้าครับ ก้าเอาไว้ต่อยตอนเธอแรกถ้าสี่เล่นสี่วีสี่ก็กล้าไปถ้าไม่เล่นสี่วีสี่ เอาแนะนำจะเป็นดาชาเนาะไม่งั้นก็แคลลี่หรือคนที่เล่นสายรถก็มิชาอะไรประมาณนั้น อืม ก็มีแค่นี้แหละส่วนสัตว์เลี้ยงก็ เอานางน้อยไปฮิวเลือดจะได้ อี พี เพิ่ม ไม่งั้นก็ถ้าแนะนำก็เป็นหมีแพนด้า หมูแพนดี้ก็ได้ครับ แต่ผมไม่มีอ่ะไม่งั้นก็ถ้าเล่นโหมดใหญ่ก็เอา หมามาก็ได้ ครับ
If they think I'm a monster,
เพราะว่าโอ้ยเสียงดัง
I'll give them a monster.
เสียงเอฟเฟกต์ ปิดไป อ่ะ เชี่ยเชี่ยไม่เอา สมดุลมันเสียงมันไอ้นี่เกิน โอเคครับแล้วก็เล่นโชว์ครับไม่ได้ใส่แรงนานมาก ผมว่าผม พอตัวนะ นี่เลยสิบซีซั่นอะ ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ ผมลองมาแล้วนะเล่นแพ้ตาหนึ่งตานี้ออกพอดีเขาเริ่มเรียนพอดี พอดีเขาชักเสาธง อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เล่นตอนแรกๆเลย เล่นตั้งแต่พวกตอนไหนวะ ตอนไหนเริ่มใช้ตัวอะไรวะ วันนี้แหละวันนี้ครับผมเพิ่งได้ว่าคืนนี้อ่ะตานี้เหรอ ตานี้ แพ้ตาหนึ่งเพราะว่า ออก เป็นตัวที่โกงมากครับเราได้ เอ็ม วี พี กับทุกตาเลย เราก็ต้องมาดูนะว่าตัว คอมโบไง เปลี่ยนที่นั่งก่อนไหม เปลี่ยนที่ เปลี่ยน ครับส่วนระยะแรกแล้วก็ซื้อเห็ดครับสักสองเห็ด อีกอันนึงก็ไปแคมป์ระเบิดไม่งั้นก็ ไอวอลก็ได้ผมซื้อระเบิด ได้ครับ แล้วก็ รอไป ยาวๆไป โอเคมา เริ่มเกมแล้ว แล้วก็ต้อง เออเอามือปิดไมค์โทษทีเมื่อกี้นี้ อย่าโหลดปิ้ว one two three go แล้วก็เดินไป หายตัว ให้ผมไปหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยรัด โอ้โหไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากดอันนี้เอาก็ได้ เดี๋ยวเรากด เช็คของอันนี้อะไรข้างล่างครับพันยาเยอะครับ เราจะได้ อี พี เยอะเราได้ซื้อของนี้เอานี้ก่อน พันยาเยอะเยอะจริงๆ เพื่อนกู
ไปตรงนั้น
ซื้อได้ไงก่อนนะเพื่อน คุณก็ไม่ต่อยหรอครับบี ผมออมแล้ว โอเค สวย จบเกมเนาะผมก็ damage สองร้อยแต่ไม่ได้สัก kill เสียใจ แต่ก็ไม่เป็นไร
Need equipment.
ก็ถือว่าให้เพื่อนเขาได้เล่นบ้าง ไม่เป็นคนเดียวมันไม่สนุก อ่ะขอบคุณ แล้วมึงให้กูซื้อของทำไมก่อน มึงไม่ไปซื้อนี่ซื้อของโอ้โหแทนที่นายจะกดก่อนเพื่อน อืม ไม่เป็นไร เสียตังค์สองร้อยฟรี ใครที่เอาตาลาดเสบียงมานะผมก็อยากจะบอกฝากบอกพวกคุณว่า ช่วยกด เสียงก่อนได้ไหมครับเนี่ย เปิดเสียงได้ไม่งั้นก็เปิดไมค์ก็ได้อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า อาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้ช่างแม่งมัน นี่ อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นโอ้ คิดว่าอยู่ตรงนี้
ไปตรงนั้น
นี่
พบศัตรูแล้ว
นี่ ชุบได้ชุบได้ชุบได้ กับกูแล้ว โอ้โหเล่นไก่ๆทำไมเล่นเล่นแม่งเล่นโชว์โคตรเก่งแต่พอกูเล่นนี้เล่นโชว์นี่กากจอกมากเลย เพื่อนยอมรับเพื่อนตึงจริง ตบมือเลย ตบมือตบมือแล้วส้นตีนนะไม่ใช่ ผมล้อเล่นน่ะ ซื้อน่ะตอนนี้ไม่ซื้อนี่โกรธน่ะโบ แล้วก็รีวิวครับ ในเกมก็ผมปรับกราฟิกกลางไว้นะพอดีไม่มีตังค์ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย ก็สวยๆครับ
ไปตรงนั้น
ยังเป็นต้อง ขอปืนโบ
ไปตรงนั้น
เราตอนตังปืนมาซื้อ อี พี ให้คนอื่นบ้างดีกว่า นายก็รู้ว่าเราเล่นน่ะ เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ย สวย ได้สองคิวเองอะ ไม่เป็นไรครับผมก็ อันนี้ไป ตาหน้าต้องเก็บสี่นะจะได้ เอ็ม วี พี ไม่ได้แล้วทุกคนถ้าได้นี่มันตึงง่ายอะ ปลดไปรับซองสาม เพราะเพื่อนซื้อ อี เอ็กซ์ พี ให้เราก็ไม่เป็นไรเฮ้ย เพื่อน ทำไมเรากดไม่ได้บร โอ้ยที่แบบหนึ่งห้า อันนี้จบพอครับแบบหนึ่งห้า ไม่ได้ซื้อเรียอะไร มาวิ่งเร็วแง กูมีกูมีคนหนึ่งเอาตาลาเสบียงมากูเร็วมากเลยแง แงตึงตึงแง ไอตัว ไอเหี้ย มึงงัดหัวกู มึงงัดหัวกู ล้าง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 โบล้าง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 โบ มีคนจะไม่
ระวังหลังด้วย
นะ ไม่สนให้มันไม่ให้มัน
ช่วยด้วย
บ๊ายบายทุกคน แม่งจะหนึ่งกิกแล้วถ่ายพอลงวิดีโอหนึ่งวิดีโอก็ จะไปลืมโหลดเทล่าบ็อกมานะครับแอปเสียตังค์อะไม่ใช่ ไม่เสียนะผมไม่รู้ แต่ผมโหลดช่วงแรกมันเสียมันเป็นเพราะอะไร เฮียเพื่อนวาร์ป โคตรตึง รู้สเต็ปเพื่อนเลยนะ คนนี้เขาได้ เอ็ม วี พี นะมาดูเขาเล่นกันยังเขาเล่นกันยังไง อือหืออือหืออือหือ ดูด้านหลังอะ bro bro man bro bro เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเอาเอาเฮียเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยเอ้า เฮ้ยโคตรตึง โอเคครับทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าตัวใหม่มันโกงหรือไม่โกงครับ ข้อเสีย มากมายข้อดีหลายล้น โอ้ยเฮียกดผิด ข้อดีคือพี่แน็กชาลีเป็นคน ให้เป็นคน ถ่ายตัวละครนี้เนาะ ข้อเสียก็คือ เยอะ ทั้งช้า ถ้าไม่มี อี พี ก็กระจอก ทำได้สี่วีสี่จะเก่งด้วยแต่ค่อนข้างกระจอก อีกมากมายหลายล้นเหลือ มีแค่นี้แหละคุณจะ เป็นปืนไม่ได้เล่นเยอะ คอมโบก็ ส่วนใหญ่นะใส่แมวน้อย หมา หรือพวกไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะหมีแพนโดหมาแพนดี้ไม่งั้นก็บายบิดครับ เมื่อวงบีบผู้เล่นจะได้รับ ห้าสิบ อี พี หรือก็ไม่งั้นก็นี่ เมื่อผู้ร่วมทีมถูกล้ม เมื่อผู้ร่วมทีม คุณล้มคุณจะได้รับ ผู้คุณจะได้รับ สามสิบ ห้า อี พี เต็ม ห้า ก็คือเน้นจะได้ อี พี ด้วย และจะฟื้นฟู สิบ อี พี ต่อหนึ่งวินาที อยู่เฉยๆ ดังขนาดย่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พารานอย ไม่ต้องไม่ใช่ดิ มีหลายตัวเลยครับ อ้าว ไอ้แพนด้าไม่ได้เพิ่ม อี พี เหรอ โอเคครับ ไม่เป็นไร จะเล่นแค่พวกนั้นนะครับ เราจะบ๊ายบาย
If they think I'm a